ช่องนี้เป็นช่องที่ควรติดตามมากมาก
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับรายการ Rifletv channel วันนี้เราจะมา เล่นเกม Identity V กันอีกแล้ว ตบมือสิครับรออะไร ตบมือแบบนั้นเหรอวะ วันนี้เราจะมาเล่นเป็น ตัวน้ำผึ้งนั่นเองนะครับ หรือว่านักธรณี วิทยานะครับ นั่นแหละครับ เริ่มมาเราก็ปั่นไฟกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรา เรายังไม่รู้นะครับว่าฆาตกรเป็นอะไรนะครับ แต่ว่า เราต้องรู้ให้ได้ว่าฆาตกรเป็นอะไรนะครับ ไม่งั้นเราก็จะโดนไล่แบบ epic มาก ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับ ว่าฆาตกรเป็นอะไร นั่นก็คือ เอ่อ ราชินีเลือดนั่นแหละครับ อืม นั่นแหละ พอเราปั่นเครื่องนี้เสร็จนะครับ เราก็จะ ไปปั่นเครื่องอื่นต่อ นั่นไงครับ ผมซึ่งนั้นน่ากลัวมากๆเลยนะครับ เราจะเสียวได้ตลอดเวลาว่าถ้าฆาตกรมา มานะครับ มันก็จะแบบ สุดยอดนะครับ นั่นแหละครับ เสียงมอไซค์ นะครับ นั่นแหละ ตอนนี้เราใกล้จะปั่นเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนกำลังทวงเวลาอยู่นะครับ ดูเหมือนว่าเพื่อนจะทวงเวลาเก่งมากเลยนะครับ ปั่นไฟต่อ อือหือ ไป ต่อไปเราก็ได้เวลาหาเครื่องปั่นไฟใหม่ต่อ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเครื่องปั่นไฟ แบบเร็วมากและพร้อมเจอเพื่อนด้วยนะครับ เราก็ทำการปั่นไฟต่อเลยนะครับ แบบไม่รอนะครับ ปั่นไฟระดับ epic นะครับ ซึ่ง epic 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 นะครับ มีเพื่อนแล้วมันจะปั่นไฟเร็วขึ้นมากเลยนะครับ แต่ทำไมเขาถึงลดการปั่นไฟอะครับ พอมีเพื่อนมาปั่นด้วยนะครับ นั่นแหละครับ นี่ครับแป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว เร็วเกิน เร็วเกิน บางทีเกินไป เร็วเกิน โหดเกินคนนี้ เพื่อนร่วมด้วยโหโหดเกิน โอเค โอเค จะปั่นเสร็จแล้ว สาม สอง หนึ่ง เสร็จแล้ว เย่เย่ โอเคเราก็มาถึงที่ปั่นไฟแบบ รวดเร็วมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เพื่อนก็ปั่นไฟไปได้เร็วเหมือนกันนะครับ เออ ก็ ก็ดีเออ ก็ดีนะครับ นี่จะเสร็จแล้ว <laughs> เสร็จแล้วไปเปิดประตูไอ้ล่อมาทำไมเราเอ้ยปล่อยพึ่งก่อนเลยแม่ เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอารอเพื่อนรอเพื่อน เออเพื่อนโดนนั่งเก้าอี้แอบก่อนแอบก่อน แอบก่อนนะครับแอบก่อน นั่นแหละ โอเคแกล้งฆาตกรสักหน่อยก่อนไป เอา ปิ้วไปเพราะว่ายังยังไงเราก็ช่วยเพื่อนไม่ได้อยู่แล้วครับ ก็แกล้งฆาตกรก่อนออกก็แล้วกันนะครับ เพื่อนไปกันแล้วสองคน ติ้ว ดันมาสไกลเลยครับ <laughs> ดันมาไกลมากนะครับ โอเคแค่นี้แล้วครับ ไป ไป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  ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Rifletv ด้วยนะครับ